มีอาการรูมาตอยด์มากี่ปีแล้วจ๊ะ
สิบปีแล้วครับผมมันจะชาปลายนิ้วเท้าครับผมแบบถ้ายืนแล้วก็ล้มเลยครับ
ทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้าง
มันจะทรมานเวลาเหยียบคลัตช์บ่อยๆครับ
สงสารสิร้องโอดโอยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยขาเขาอะมันชา
อืม
นวดก็เขาก็ไม่รู้สึก แต่มันชาที่ปลายนิ้วเขาน่ะ เหมือนมีคนเอามีดมากรีดปลายนิ้วน่ะ
ทานไปประมาณกี่วันคะพี่จักรถึงรู้สึกว่า เฮ้ย ร่างกายฉันมันดีขึ้น ฉันรู้สึกมันดีขึ้น
ประมาณได้สี่วันครับก็ดีขึ้นคือจากการที่เราชาเยอะๆแต่ก่อนเราหยิกขาจนเลือดไม่เจ็บ แต่ตอนนี้หยิกหน่อยเดียวเจ็บครับ ก็เบาตัวสบายไม่ไม่ไม่ปวดไม่ชาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ทานไม่เยอะ
ถ้ามี
ตอนนี้ก็หายแล้วครับ โอ้ดีใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท balancebrands ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดระยองค่ะ ใครนะที่มีปัญหารูมาตอยด์ปวดข้อปวดเข่าปวดขานะคะ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะน้องชิวลงพื้นที่มาสัมภาษณ์ลูกค้าจริง ๆ เลยนะคะ ที่มีอาการนี้มากว่า 10 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ อาการดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีเอ่อตัวภรรยานะคะมายืนยันให้ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่จักรสวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่จักร
ขับรถบรรทุกครับผม
ขับรถบรรทุกนะคะแล้วพี่พิมพ์ล่ะคะ
ครับ
แม่บ้าน
แม่บ้านนะคะ ดูแลสามีนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอสัมภาษณ์พี่จักรก่อนนะคะว่า
ครับผม
มีอาการรูมาตอยด์มากี่ปีแล้วจ๊ะ
สิบปีแล้วครับผม
เป็นสิบปีเลยนะคะ
ครับผม
เล่าให้น้องชิวฟังหน่อยว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างพี่จักรความทรมานจากรูมาตอยด์
อ๋อ มันจะชาปลายนิ้วเท้าครับผมแบบถ้ายืนแล้วก็ล้มเลยครับ
โอ
ล้ม้ทั้งยืนเลยครับผม
คือเพราะว่ามันมันขยับไม่ได้อย่างนี้เหรอคะพี่จักรหรือว่ายังไง
มันหมดแรงขานะครับผม
อืม
หมดแรงขาแล้วก็ล้มเลย
เป็นมาสิบกว่าปีอ้าวแต่พี่จักรต้องขับรถทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้าง
ใช่ มันจะทรมานเวลาเหยียบคลัตช์บ่อยๆครับผมเหยียบคลัตช์ทีนี้ก็มันจะมาเป็นช่วงๆ
อืม ค่ะ
บางทีห้านาทีสองนาทีมันมาจี๊ดจี๊ดจี๊ด
ค่ะ เคยเป็นตอนขณะขับรถเลยไหมคะ
ใช่เป็นเหมือนกัน
โอ้โฮแล้วมันก็อันตรายต้องหยุดรถเลยไหมคะพี่จักร
ครับผม ก็จะจับนิ้ว
อืม
หักให้มันดังแป๊ะมันก็มีแรงหน่อยนึงครับผม
แต่ขับแต่เราขับรถอยู่
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้ก็อาจจะเกิดความอันตรายนะคะทำงานชีวิตอยู่บนความเสี่ยงมากเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ถามคนใกล้ตัวหน่อยพี่พิมพ์ขาตอนที่เห็นพี่จักรมีอาการเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคะ
สงสารสิร้องโอดโอยไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
โอ้ทั้งคืนเลย
ใช่
คือตอนนอนก็
จนเป็นไข้
อืม
จะนวดก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้สึกอะไรเลยขาเขาอะมันชา
อืม
นวดก็เขาก็ไม่รู้สึก
อือฮึ
เจ็บปวดอะไรเลย
ค่ะ
แต่มันชาที่ปลายนิ้วเขาน่ะเขาบอกเหมือนมี
ค่ะ
คนเอามีดมากรีดปลายนิ้วน่ะ
เราอยู่เป็นคนใกล้ชิด ตอนนั้นก็รู้สึกเป็นห่วง ทีนี้มีการไปพบแพทย์
พบครับผมก็ให้แต่ยามาพอกินไปหมดฤทธิ์ก็ปวดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ก็คือแค่บรรเทา
ใช่ครับใช่
นะคะ ถามพี่จักรหน่อยว่า ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง เพราะว่าอาการก็เป็นงานก็ต้องทำ
ครับ มันก็ท้อนะครับผม
อือฮึ
มันทรมานแทบทุกวันเลยมันท้อท้อมากก็
อืม
ยาหมอหมดก็ไม่อยากเสียงานไปก็ซื้อแต่ยาพารากินครับผมก็บรรเทาไป
อืมแล้วก็ต้องทนทำงานไป
ครับ
ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันพี่จักรบอกว่าตอนนอนหลังนี่โดน
ใช่ครับ
พื้นมันจะเป็นยังไงนะคะ
มันจะโหนหัวเตียงถ้าโดนอะมันจี๊ดนอนไม่ได้เลยครับ
คือหลังโดนพื้นไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่
แล้วก็ต้องนอนโหนอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
นะมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะพี่จักรที่แบบโอ้โห อันเนี้ยคือแบบสุดๆแล้ว
คือไปไหนไม่ได้จนก็ต้องอุ้มขึ้นรถไปโรงพยาบาลนะครับผม
โอ้โห แล้วใครมามาช่วยอุ้มพี่จักรคะ
หน้าร้านครับผม
มันมันเดินไม่ได้แล้วนะตอนนั้นมันถึงจุดไหนคะพี่พิมพ์คะพี่จักรคะที่ไม่ได้ละยาหมอเอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
เราต้องหาตัวช่วยแล้ว
ครับ
หาทุกยี่ห้อ
ก็คือมีการทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
ใช่ครับผม
แต่มียี่ห้อที่หยุดไปไม่นานน่ะแพง
อืม ค่ะ
แล้วก็มายี่ห้อนี้คือแบบราคาเท่ากันไล่เลี่ยกัน
อืม แสดงว่าเรามีการ search หาตลอดว่าอะไรที่จะช่วยสามีเราได้
เพราะว่ายาหมอมันช่วยไม่ได้เลยอะ
ประมาณกี่ยี่ห้อคะจนกว่าจะมาเจอยูคอ
แบบมันถูกถูก แต่ที่สุดก็คือล่าสุดก็คือยี่ห้อที่พูดให้ฟังอะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว ก็เลยคุยกับเขา
ค่ะ
อืม ตัดสินใจเห็นแฟนทรมานขับรถก็โทรหากันก็เปิดกล้องเนาะบอกเขาปวด
อืม ค่ะ
ปวดบางทีก็ร้องค้ำในรถนั่นแหละ
พี่จักรบอกว่าเคยตะโกนในรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
อืม
ก็เลยพาก็เลยพา
แต่ก็กัดฟันทนทำจนเลิกงานนะครับ
โอ้โห
พากันเข้าหน้าเว็บ search หา
ครับ
ค่ะ
หาแบบยาที่ตรงจุดที่เขาเป็นน่ะ
ค่ะจนมาเจอตัว balanceucore นะคะครั้งแรกสั่งมาลองกี่กระปุกก่อนคะพี่จักร
ครับ
ไม่เจอปุ๊บสั่งครั้ง
ก็ปุ๊บสั่งเดียว
กระปุกเดียวเนี่ยนะยังไม่หมด
อืม
ครับ
ตัดสินใจเลย
เดี๋ยวนะ เพิ่งทานไปกระปุกแรกกระปุกเดียว
ใช่
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
แล้วทานอ่าครั้งละกี่เม็ดคะวันละกี่เม็ด
ก็อาทิตย์แรกวันละสองเม็ดหนึ่งอาทิตย์
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่อมาก็แอดมินเขาให้ลดลงวันละเม็ด
อันนี้คือเป็นข้อมูลใหม่นะ ชิวนึกว่าพี่จักรเนี่ยมีการทานตัว balanceucore มานานแล้วนะแต่ไม่ใช่นะคะพี่จักรเพิ่งทานตัว balanceucore มาแค่หนึ่งกระปุกยังไม่หมดด้วยนะคะแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะ จากการที่เป็นรูมาตอยด์มา 10 กว่าปี ทานไปประมาณกี่วันคะพี่จักรถึงรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายฉันมันดีขึ้น ฉันรู้สึกมันดีขึ้น
ประมาณได้สี่วันครับ
สี่วัน
ดีขึ้นครับ
ขยายความว่าดีขึ้นหน่อยค่ะพี่จักรมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีขึ้นคือจากการที่เราชาเยอะๆ แต่ก่อนเราหยิกขาจนเลือดไม่เจ็บ แต่ตอนนี้หยิกหน่อยเดียวเจ็บครับ
เออมีความรู้สึกขึ้นมาแล้ว
เจ็บ ครับใช่ครับใช่
นะคะ แล้วก็เราคอยอัปเดตอาการกับภรรยาเราตลอดถูกไหมคะอ่า
ใช่ครับ
ภรรยาก็อัปเดตกับแอดมินทุกวันส่ง
อ๋
แจ้งอาการแต่ละวัน
นะคะตอนนี้ก็คือทานไปแค่ 4 วันอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เออคือทานมาหลายหลายเม็ดก็คือต้องทานมาหลายวันแล้ว ตอนนี้อาการก็คือเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เบาตัวสบายครับผม
ค่ะนะคะ อาการปวดก็หาย
ไม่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 ปวดไม่ชาแล้วครับ
หายไปแล้ว สามารถนอนได้จะนอนพลิกตัวท่าไหนก็ได้โอ้โห
ครับนอนได้สบายใช่ครับ
ดีมากเลย อยากนี้อย่างนี้ดีกว่า อยากให้พี่จักรนะคะ ช่วยแนะนำให้กับคนที่เขามีอาการรูมาตอยด์นะคะปวดทรมานเหมือนกันเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาเผื่อคนที่เขารักนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
จะได้หายอยากให้พี่จักรช่วยฝาก
ก็อยากให้คนที่เป็นรูมาตอยด์หรือว่าเอ่อ
โรคเกาต์
โรคเกาต์ก็ลองมาทานดูนะครับมันก็ไม่แพงนะครับ
เปิดใจ
ก็ถ้ารักสุขภาพก็ลองมาทานดู มันจะได้หายทรมานนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ทานไม่เยอะ
ถ้ามี
ตอนนี้ก็หายแล้วครับ
นะคะจากสิบกว่าปีตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับผม ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยครับ
โล่ง
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับผม
อ่า โอ
เพราะก้ว่ากว่าจะได้นอนต้องนอนดูอาการแฟนน่ะ
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่เขาหลับแต่วัน เออวันไหนที่เขาหลับ อ่า เราก็ได้หลับ แต่ถ้าวันไหนที่เขาโอดโอยอ่ะไม่ได้นอนต้องรอดูอาการเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทานตัว balanceucore หลับดีขึ้นไหมคะ รู้สึกว่าหลับดีขึ้นไหมคะ
ก็โอ้วางหัวก็โกนเลย
หนึ่งถึงสี่ อ่า ประมาณกี่วันนะพ่อสองถึงสามวันยังปวดอยู่นะปวด
มัน ใช่ ใช่
ค่ะ
ขึ้นเลย
จ้ะ
ปวดจนเป็นไข้ตัวร้อนอะไรหมดเลย
อือฮึ
อืมมันอาจ
เนี่ยทานนั่นอ่ะ
มันอาจจะเริ่มไล่ก็ได้
มันไล่หรือเปล่า
อาค่ะ
นะครับ
ไม่รู้นะ
อา
เพราะวันที่สามมาก็เริ่มดีขึ้นสี่มาดีขึ้นห้ามาดีขึ้น
ค่ะ อืมนะคะ ตอนนี้อาการก็เรียกได้ว่าหายแล้วนะคะพี่จักรเอาอย่างงี้ดีกว่า
ครับผม
ก็แนะนำจะให้แฟนแบบทานไปเรื่อยๆ แบบไม่รีบทานทีละเม็ดไปเพื่อสุขภาพของตัวเอง
อืมนะคะ ราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ไม่แพงนะ
ไม่ถือว่าแพงครับไม่แพง
แฟนไม่ทรมานไม่แพง
ครับผม
อืม
แฟนทรมานนี่คือ
คุ้มครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ เต็ม 10 คะแนน พี่จักรและพี่พิมพ์ให้ balanceucore กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยครับผม
ร้อยค่ะเต็มเลย
เออ น่ารักมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการรูมาตอยด์นะคะ ก็อยากให้มาทานตัว balanceucore นะคะแบบพี่จักรนะคะ อาการทรมานนะคะจะได้หายไปนะคะ วันนี้น้องชิวก็ต้องขอบคุณนะคะพี่จักรแล้วก็พี่พิมพ์มากเลยนะคะที่
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ใจให้ balanceucore ดูแลสุขภาพ วันนี้ก็เลยเอา balanceucore นะคะมามอบให้อีก 3 กระปุกนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ
ค่ะ
balanceucore นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะชิวขอฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ ใครที่มีอาการเพิ่งเป็นนะคะ หรือว่าเป็นอยู่นะคะ ก็อย่ารออย่าลังเลนะคะ เดี๋ยววันนั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะ วันนี้นะคะชิวนะคะ แล้วก็พี่พิมพ์พี่จักรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ balancebrand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ